จึงขออนุญาตนะครับ
ค่ะแม่สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ประชาสัมพันธ์
ปักหมุดไว้ด้านล่างเป็นเลขบัญชีของลูกชายนะคะแม่ของ
กับแขกผู้สูงเกียรติที่เคารพรักนะครับ
อาทิตย์โสดานะคะธนาคารออมสินนะจ๊ะไม่ใช่บัญชีมาลัยนะคะแม่
แล้วก็ จะช่วงโอกาสต่อจากนี้
อันนี้เรามาเติมความรักลูกชายนะคะแม่เติมเต็มความรักลูกชายในวันสุขสันต์วันเกิด 14 กุมภาพันธ์นะจ๊ะวันวาเลนไทน์นะคะแม่
นะครับ เป็นวันที่ทุกท่านนั้น ได้เคยพบ เคยสัมผัส
แม่ท่านไหนมอบมาแล้วก็แจ้งอย่างนี้ก็ได้นะคะ
และ ได้เคย
แล้วก็ส่งสลิปทางประกบก็ได้หรือแม่นันก็ได้นะคะแม่
ฟังเสียง ของนักร้องหนุ่มคนนี้
เอาที่แม่สะดวกนะคะ
นะครับ นักร้องหนุ่มคนนี้ เป็นเด็ก ของ พอเอาแย่งเค้กไปหมดปล่อยอาม่านั่งอยู่คนเดียวนะ นักร้องหนุ่มคนนี้เป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่
เด็กในจังหวัดปทุมธานี
นั่งทำอะไรแม่
แล้วก็ ประกวดนะครับ ของช่อง Workpoint ชนะ100 กว่าสมัย สองฮะตอนนี้ขึ้น200แล้วใช่ไหมครับ ครับผมนะฮะ ขอบคุณมากเห็นลูกหลานฮะ เขาเป็นแชมป์รู้ครับผมนะฮะนี่รู้ดีกว่าพิธีกรเจ๊ขึ้นมาพูดเลยดีกว่า
เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณกำลังใจที่แม่
นะฮะ
แม่นันมอบให้ลูกชายด้วยนะคะแม่
จริงเลย ผมเห็นอัธยาศัยของ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกๆคนนะคะสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
นักร้องหนุ่มคนนี้นะครับ
หวานเลยค่ะวันนี้นะคะวันวาเลนไทน์สีชมพูนะคะหวานเจี๊ยบค่ะแม่
มอบความเป็นกันเอง ไม่เหมือนกับศิลปินบางท่าน
ลีโอหวานเจี๊ยบนะคะ
พอรู้ตัวว่าจะขยับมีชื่อ จะลงจากรถก็ต้องขึ้นเวทีแต่ นะครับ นักร้องเด็กหนุ่มจากปทุมธานี ถือว่า เป็นความที่มอบความเป็นกันเองให้กับพ่อแม่พี่น้อง และก็คืนนี้นะครับ
เติมความรักให้ลูกชายได้นะคะแม่เติมความรักให้ลูกชายได้นะคะ
จะมามอบเสียงเพลง ที่ทุกท่าน ได้ชื่นชอบโอ้ยใคร
วันนี้วันวาเลนไทน์ค่ะแม่สีชมพูนะจ๊ะ
แล้วทำไมไม่เตรียมทำไมให้เจ้าของงานเตรียมไมค์ไว้ถามว่าดังหรือเปล่า ชีวิตเวรกรรมจริงๆ
หวานชมพูเลยขอบคุณค่ะ
พร้อมหรือยังครับ ยังไม่พร้อม ใจเย็นนะลีโอ ใจเย็น รอให้อาม่าถ่ายรูปก่อน
ขอบคุณแม่วิภาพรด้วยนะคะไม่รู้แม่วิภาพรในลูกเท่าไหร่แต่เห็นว่าส่งสลิปมานะคะแม่ขอบคุณมากๆนะคะ
นะครับ โอเคครับ
สะดวกสลิปไม่นานส่งไม่นานสะดวกประกบส่งประกบนะคะบัญชีข้างล่างเป็นบัญชีของลูกชายนะคะแม่
พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงตบมือให้กับ
เรามา มีความสุขและส่งความสุขส่งความรักให้ลูกชาย
ลีโอ อาทิตย์
สุขสันต์วันวาเลนไทน์วันที่14
ดัง
กุมภาพันธ์นะคะ
ๆ
หวานมากแต่หวาน